เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chokd นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับปืน KSP 45 นั่นเองนะครับผม จะเป็นปืนแบบ ยิงแบบทีละสามนัดนะก็จะเหมือนคล้ายๆ เอ็ม สิบหก นะแต่ว่า เอ็ม สิบหก มันจะเล่นง่ายกว่าหน่อยนะสำหรับ KSP 45 นะครับ มี damage ที่แรงอยู่นะ แม่นยำก็ไม่ได้น้อยไม่ได้เยอะนะ สี่สิบห้า ก็ถือว่าโอเคนะที่อันนี้คือผมแต่งแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาแต่งเล่นเป็นสักสองเซตแล้วกันนะทุกคน เซตที่หนึ่งก็เป็นเซตไม่ติดกล้องนะกับเซตที่สองก็เป็นเซตติดกล้องเล่นนะทุกคนอ่าก็เผื่อใครอยากจะเล่นนะอยากจะลองความสามารถของตัวเองนะ ว่าผมบอกเลยว่าเป็นปืนที่เล่นยากจริงๆนะ ผมก็เอาไปเล่นมาแล้วนะแต่ว่าเล่นยากมาก มาเดี๋ยวมาดูในส่วนของการแต่งเซตแรกเลยนะปากกระบอกก็จะเออเออปากกระบอกก็จะเป็นสิบแรงดีดแนวตั้งนะทุกคนแล้วก็ลำกล้องก็จะเป็นสิบระยะ damage นะทุกคนอ่าแล้วก็พานท้ายผมใช้เป็นความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็งสิบห้านะ แล้วก็ magazine นะผมใช้เป็นสิบสองนะครับ magazine นะ ส่วน grip หลังผมใช้เป็น บวกลบยี่สิบความเอ้ยระยะเวลาเล็งยิงนะทุกคนอ่าก็จะประมาณนี้นะทุกคนในเซตที่หนึ่งนะ ตึงๆไปเลยมาเดี๋ยวมาดูกันในเซตที่สองสำหรับเซตติดกล้องเล่นนะทุกคน เซตนี้ก็จะเป็นเซตที่ สำหรับผมผมว่ายิงง่ายแล้วนะสำหรับติดกล้องนะมาดูปากกระบอกก็จะเป็นลบสิบแรงดีดแนวตั้งเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็ลำกล้องผมใช้เป็นความไวกระสุนบอกหนึ่งร้อยนะทุกคน คือหนึ่งร้อยเลยนะ ดูมันจะไวขนาดไหนนะหนึ่งร้อยแล้วทุกคน มาเดี๋ยวกล้องก็ผมใช้เป็น red dot sync หนึ่งนะทุกคนอ่า แล้วก็เลเซอร์ผมใช้เป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วกัน ลบยี่สิบนะอ่าแล้วก็ ลบสิบสองบวกสิบสองนะครับ magazine เหมือนเดิมนะทุกคนอ่าก็จะประมาณนี้นะในเซตที่สองนะ มาเดี๋ยวมาลองกันนิดนึงนะ ก่อนที่จะไปเล่นนะผมจะให้ดูว่า damage มันแรงจริงนะ แต่ว่าปืนก็ค่อนข้างแบบไม่ดีดนะทุกคนมันจะอยู่ที่เดิมนี่แหละทุกคนแค่มันสายนิดหน่อยนะ แต่มันก็ยิงอยู่ที่เดิมนะเข้าจุดเดิมตลอดนะ แต่ว่าบังคับให้มันเวลาเราเดินโยกยิงอ่ะเวลาบังคับยิงมันเป็นจังหวะยิงอ่ะ มันก็ยิงยากหน่อยนะ แต่ว่ายิงตัวใกล้ๆก็สามนัดแน่นอนนะตายนะ ว่า damage มันสามสิบกว่าสามสิบสี่เลยนะทุกคน ส่วนยิงยิงไกลๆตรงนี้ก็ไม่ตายแล้วนะทุกคนคือเป็นปืนที่ ไกลขนาดนี้ก็แค่สี่นัดนะดูดิ สามนัดไม่ตายนะต้อง อีกสองนัดนะถึงจะตาย ถ้ายิงหัวสองนัดตายใกล้ๆนะทุกคนห้าสิบสี่นะดูดิแรงมาก แต่ว่าจะบังคับให้ยิงหัวอย่างเดียวมันก็ยากนะทุกคน ดูนี่ยิงไกลๆก็สี่นัดนะถ้าไอ้สามนัดนะถ้าโดนหัวนะทุกคน ถ้าไกลมากๆนะ สามนัดก็ตายอยู่ดีนะแต่ว่าถ้ายิงหัวนะแต่ว่ายิงตัวไม่ตายอ่ะต้องสองชุดนะทุกคน ยิงตัวระยะไกลห้านัดนะ ดูดิ ต้องห้านัดหกนัดอ่ะ คือยิงยากอยู่นะ ถ้าศัตรูอยู่นิ่งไงมันยิงง่ายนะ แต่ปกติศัตรูไม่อยู่นิ่งให้เรายิงนะ มันก็จะยิงให้โดนยากนะ แต่ถ้าระยะใกล้ๆผมว่ายิงง่ายนะ ผมว่ายิงได้อยู่นะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะ ในการทดลองนะ มา เดี๋ยวผมจะเอาไปลงสนามใหญ่ให้ดูแล้วกัน ผมใช้เป็นสไลด์ได้เพื่อเปลี่ยนกระสุนแล้วกันนะครับ สำหรับอันนี้นะ perk นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู ด่านมอนเตอรี่ อ่ะ ด่านนี้ก็ได้ ว้าว เพื่อนเราโหดว่ะ ไม่กลัวนะถ้าแบบนี้ แจกได้ไม่ต้องห่วง ผมจะมาแจกนะ เพื่อนอย่างเท่ชุดอัพเต็มด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเน้นแจกแล้วกันทุกคนไม่เน้นยิงนะ เพราะว่ายิงยากจริงๆ มา KSP สี่สิบห้า มันดูเหมือนยิงง่ายนะ แต่ว่ามันเป็นจังหวะ มันไม่เหมือนกับ เอ็ม สิบหก นะ เอ็ม สิบหก มันยิงง่ายกว่าเยอะ ปึ๊บ อืม ได้ไปก่อนนะ หนึ่งคิว ไหนไหน นั่นเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห โอ้ย มาหลังมาโดน แอล เค สองสี่ด้วยนะ โอ้ย นี่ไง บอกแล้ววันนี้มาแจก มา ใครอยากเก็บแต้มมาที่ผม ใครอยากได้แต้มมาเลย มาเลย มาเลย มา ปึ๊บ เอ้า เอ้า ไม่โดน มันสไลด์เลยเว้ย เอามาโดนระเบิดไฟอีก โอ้ย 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 เดี๋ยว โอ้โห ใกล้ๆรู้สึกว่าจะยิงยากว่ะ เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยว่ะ เฮ้ย โอ้ยิงยากมาก บอกเลย เป็นปืนที่ยิงยากที่สุดแล้ว ตั้งแต่ผมเล่นมา เฮ้ย โอ้โห โดน เอ็ม สิบหก ว่ะ นี่ไง เอ็ม สิบหก ส้มมาด้วยนะ ยิงหลังก่อน เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ก่อนแล้วกัน อือ อือ ขอสองคิวพอ ดูที่ว่าจะตายไปเท่าไหร่นะ จบแมตช์นะ ปกติผมตายไม่เกินสิบนะ อืม ตอนนี้น่าจะสิบกว่าแน่ อืม อุ้ย ลูกซองเว้ย ลูกซอง โอ้ย มาข้างเว้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้โห อีกแล้วอ่ะ ดูดิ มันยิงยากนะทุกคน อืม ต้องเล็งให้ตรงจริงๆอ่ะ ต้องโดนตั้งแต่นัดแรกอ่ะ ดูดิ โอ้โห เวลาเหวี่ยงนี่ไม่โดนเลย เฮ้ย มาอีกคน โอ้ ยอม วันนี้บอกแล้วมาแจก ระเบิดควันไป ไหนมา เออ มา เออ มาดิ อืมอืมอืมยิงยิงไม่โดนอีกอ่ะอืม อืมโดนระเบิดไฟแล้วว่ะ ฟึบอืมอืมได้ไปหนึ่งคน อีกคนอีกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ถูก โดนได้ไง ไม่โดนได้ไงโอ้ ไอ้ไอ้โอ้ บี เค ห้าเจ็ดอือขอคืนหน่อย อืม ตัวนี้แล้วไอ้ลูกซองโอ้ยนัดเดียวตายเลยโอ้ยิงคมจัด ไม่สงสารกันเลยนี่ มาเฮ้ย เฮ้ย ได้ผมมั่งเออตายที่ได้เราอะ ตายเยอะจัดโอ้โหตายแก ไม่ไหวว่ะเดี๋ยว จะจบแล้วนะทุกคนยังไงเราก็ชนะนะขอเปลี่ยนปืนนิดนึงดิ ขอยิงมั่งเถอะ อันนี้เปลี่ยนปืนก่อนแล้วทุกคน แค้นมากเลยโดน เอฟ สิบหก อุ้ย ได้ไปหนึ่งคิว มันต้องเจอปืนแบบนี้ จะชนะแล้ว อีกหนึ่งอีกสองคิว อีกสองคิว ขอยิงมั่ง ขอยิงมั่ง มีอีกหนึ่งคิว อีกหนึ่งคิวนี่ไงฮีโร่ว่ะ โอ้โหตายเยอะจัด บอกแล้วเพื่อนตึงไม่ต้องห่วง ทีมถูแดงอ่ะ ไปผ่านไป นี่นะทุกคนเซตที่หนึ่งนะก็ลองไปเล่นกันดูนะผมแต่งแบบนานมากนะแต่ว่าผมว่าเซตนี้ก็ยิงง่ายที่สุดแล้วนะสำหรับคุณ KSP นะมาเดี๋ยวมาต่อกันสำหรับเซตติดกล้องนะเซตนี้จะยิงง่ายมากๆนะทุกคน สำหรับผมนะ มาเดี๋ยวเปลี่ยนขอเปลี่ยนอันนี้เป็นเข็มฉีดยาแล้วกัน อ่ะลองใช้แบบนี้ดูมั่งนะทุกคนไป มาด่านเรือ ด่านนี้ระยะยิงก็ไม่ค่อยไกลนะมันก็น่าจะเข้ากับปืนนะ เพื่อนก็ตึงหนีแล้วอะ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ มาเดี๋ยวมาดูปืนนิดนึง โอ้โห ลายอนิเมะด้วยไม่รู้ตัวอะไรนะตัวการ์ตูนจากเรื่องอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะไม่เคยเห็นเหมือนกันหรือว่าเขาเขียนขึ้นมาก็ไม่รู้ เออติดกล้องเล่นรู้สึกว่าจะยิงง่ายหน่อยนะ ไป แน่ขอก่อนแล้วกัน โอ้ยตายเรียบ เพื่อนเรานะตาย ไหน อืมเฮ้ยเกือบตาย อุ้ยใครวะ เฮ้ยเฮ้ยไหนเฮ้ยโอ้ไม่โดนโอ้ ไม่โดนเลยเว้ยใกล้ๆทุกคน อืม ไหน เอ้ยจบไปก่อนต่อให้ก่อนตาแรกต่อให้ก่อน เอ้ยต่อให้ก่อนยิงไม่ได้ได้ไม่กี่ตัวต่อให้ก่อน มา เอาจริงอะ อืม ไกลๆก็ยิงได้นะถ้าว่าติดกล้องนะทุกคน อุ้ยเพื่อนปืนส้มเว้ย ปืนอะไรวะ เคหนึ่งเจ็ดวะ หุยหุยหุยอืมเป็นไงเป็นไง เผาก่อนอืม อุ้ยอยู่ไกลเกินเข้าในก่อนเฮ้ยโอ้โหมันมีคนหนึ่งว่ะไม่ทันในวันนี้ หืมมา เฮ้ยติดกล้องยิงได้ว่ะทุกคนปืนนี้นะ เออติดกล้องยิงได้ยิงได้โอเคอยู่โอเคอยู่ ถือว่าใช้ได้ ติดกล้องไม่แย่ไม่แย่ ไม่เหมือนเซตหนึ่งเมื่อกี้โอ้โหยิงยากขี้หาย อืมเหยียบระเบิดไปที โอ้ยิงหลังดูดิยิงยิงใกล้ๆมันก็โดนเลยอ่ะ บังคับยากมาก เฮ้ยไหนอีกคนหนึ่งวะเฮ้ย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  ระเบิดไปก่อน อืมยิงตูดเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาเราตายเฉย อืม ฟึบมามาพอดีเอาเอาไม่ตายเอาไม่โดนเหรอ เอาเพื่อนยิงเฉย เอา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 อืมจะไปไหน เฮ้ย เอาวิ่งไปเหยียบระเบิดเฉย เผาเผา ไกลเกินไป เฮ้ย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 เผาหัวเลย เออเอาเด ปืนธรรมดายิงไม่โดนต้องใช้ปืนไฟแล้วกัน เออเพื่อนปืนคู่มาเลย เผาให้หมด อืมได้ไปห้าคิวแล้วกัน ไปเครื่องบินเลยโอ้โหสวยเลย ปึ๊บ ตั้งป้อมก่อน อืม อืมไหน โอ้ยเอาโอ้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 ย อันแน่ อันแน่มาดักอยู่แต่ตรงนี้นะเธอ เฮ้ยตกใจเพื่อนโทษที เอา โดนทุบหัวเลย เดี๋ยว รู้สึกว่าเขายังอยู่ อืมเมื่อกี้ทุบเราเหรอเอาไปเลย ดาบไหนนึกว่ามาอีกคน แต่แต่แต่เสียงปืนก็ ใส่อันนี้มารู้สึกเสียงปืนเหมือนเป็ดเลยทุกคนเลย เริ่มมันแล้วนะ เริ่มมาแล้วนะ โอ้ ดับอนาคตเลย กำลังยิงมันๆเลย อ่า จบไป โอ้ ยิงได้หลายคิวอยู่นะทุกคน ตอนนี้ก็ตายไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังตายมากอยู่ดี ก็ต้องให้เพื่อนแบกอยู่ดีนะ ก็ ก็ ก็ยังได้ที่สองอ่ะ อ่า ก็ยังดี เมื่อกี้อยู่ที่สาม ทีนี้อยู่ที่สองอ่ะ เริ่มดีขึ้นมาหน่อย ในเซตที่สองนี้นะ ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่เท่าไหร่ สำหรับ KSP ในเซตติดกล้องเล่นนะ ผมว่าติดกล้องเล่นโอเคเลยว่ะ ทุกคนลองเอาไปเล่นดูนะ ใครอยากจะเล่นนะ หรือว่าใครที่เล่นอยู่แล้วนะ แล้วเล่นเก่งๆอยู่แล้วนะ ว่าผมก็ไม่ ไม่ค่อยเจอเลยนะ สำหรับปืน KSP 45 นะ ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ มันเล่นยากอย่างนี้นี่เอง แต่ว่า damage แรงจริง แต่ว่าต้องยิงให้โดนเนี่ย ปัญหาใหญ่คือการยิงให้โดน จะยิงไงให้โดน <laughs> ยิงยากจริง <laughs> ก็ประมาณนี้นะทุกคนในการรีวิว KSP 45 นะ เดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แป๊ว